นมัสการพระคุณเจ้า เรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน นางสาวพนารัตน์ พุ่มพฤกษา แพทย์แผนไทยปฏิบัติการ โรงพยาบาลกุดรัง ขออนุญาตนำเรียนประวัติคุณแม่บัวพันธ์ เชื้อนิตย์ แม่บัวพันธ์ เชื้อนิตย์ สกุลเดิม วิเศษสมบัติ เกิดเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2501 ที่บ้านหนองบัวสันตุ ตำบลดงเมือง อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม เป็นบุตรของพ่อครุฑ แม่จำปา วิเศษสมบัติ มีพี่น้องทั้งหมด 7 คน ได้แก่ 1. นางละไม บุ้งทอง มีชีวิตอยู่ 2. นางสาวสุวรรณ วิเศษสมบัติ เสียชีวิตแล้ว 3. นางคำตัน จำปานิน มีชีวิตอยู่ 4. นางบัวพันธ์ เชื้อนิตย์ ผู้วายชนม์ 5. นางสุนันทา เขียวสลุง มีชีวิตอยู่ 6. นางธันวรัตน์ วิเศษสมบัติ มีชีวิตอยู่ และ 7. นายนิรันดร์ วิเศษสมบัติ มีชีวิตอยู่ ประวัติการศึกษา แม่บัวพันธ์ เชื้อนิตย์ จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านหนองบัวสันตุ สันตุราษฎร์นิยม ตำบลดงเมือง อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม พอจบการศึกษาได้ช่วยพ่อแม่ทำไร่ทำนาอยู่ที่บ้าน ชีวิตสมรสของแม่บัวพันธ์ เชื้อนิตย์ ได้สมรสกับพ่อหนูพิน เชื้อนิตย์ มีบุตรธิดาร่วมกันทั้งหมดสองคน ได้แก่ 1. นางสิริกร จันทแก้ว พนักงานร้านขายยาทัตตาเภสัช 2. นายเอกลักษณ์ เชื้อนิตย์ พนักงานช่างประดับยนต์ ร้านพีพีซีนอน กรุงเทพมหานคร แม่บัวพันธ์ เชื้อนิตย์ เป็นคนที่มีร่างกายแข็งแรง มีความมานะอดทน ขยันหมั่นเพียร ทำงานช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอด เลี้ยงดูบุตรธิดาให้มีความรู้ และสามารถพึ่งพาตนเองได้ แม่บัวพันธ์ เชื้อนิตย์ เป็นที่รักใคร่ของสามี บุตรธิดา ลูกหลาน รวมถึงญาติพี่น้องและเพื่อนบ้าน ชีวิตการเจ็บป่วย แม่บัวพันธ์ เชื้อนิตย์ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมาโดยตลอด จนเมื่อต้นปี 2564 แม่บัวพันธ์เริ่มมีอาการผิดปกติทางด้านร่างกาย จึงเข้าพบแพทย์ที่คลินิกสูตินรีเวชที่จังหวัดร้อยเอ็ด แพทย์ตรวจพบเซลล์มะเร็งที่ปากมดลูก เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 จากนั้นได้เข้ารับการรักษาด้วยยาเคมีบำบัดที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นมาโดยตลอด เมื่อประมาณกลางเดือนพฤศจิกายน 2566 อาการของแม่บัวพันธ์เริ่มทรุดหนัก ร่างกายอ่อนแรง ครอบครัวและญาติได้พาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาสารคาม อาการไม่ดีขึ้น ครอบครัวจึงพากลับมารักษาตัวแบบประคับประคองที่บ้าน ต่อมาแม่บัวพันธ์หายใจเองไม่สะดวก มีอาการเหนื่อย อ่อนเพลีย ได้ใช้เครื่องช่วยหายใจ อาการทรุดหนัก ครอบครัวจึงได้พานำตัวส่งโรงพยาบาลยางสีสุราษฎร์ คุณหมอได้ทำการรักษาอย่างเต็มที่และสุดความสามารถ แต่แม่บัวพันธ์ไม่ตอบสนองต่อการรักษา ครอบครัวและญาติจึงตัดสินใจนำแม่บัวพันธ์กลับมาที่บ้าน คุณแม่บัวพันธ์ได้สิ้นลมหายใจอย่างสงบ เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2566 เมื่อเวลา 12 นาฬิกา 45 นาที คงเหลือไว้แต่คุณงามความดี สิริอายุได้ 66 ปี ขอบคุณค่ะ
ครับ จากใจของลูกหลานทุกคนนะครับ โดยผ่านการบรรยายเพื่อเป็นอนุสรณ์ที่ระลึก โดยคุณหมอพนารัตน์ ผู้ปรึกษานะครับ แพทย์แผนไทยปฏิบัติการโรงพยาบาลกุดรัง จังหวัดมหาสารคามนะครับ ซึ่งเป็นหลานสาวนะครับ